สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า เดินทางอีกแล้วค่ะ ตายายเดินทางไปทำธุระนะคะ เอฟ ซี ทางผ่านเนาะ ไปถ่ายให้ลูกให้หลานได้ดูกันนะคะ เอฟ ซี มาเดินทางด้วยกันเด้อเดินทางไปใส่ก็ ไปดูกันจ้า ดูข้างหน้าค่ะทุกคนผ่านกระจกกระจกของย่าก็ลายลายทุกคน อ่า ไป
แม่ โอ้ย
ไปทุกคน ยิ่งยาวไปด้วยกันนะคะ เอฟ ซี พาลูกพาหลานอัปเดต <laughs> การเดินทางไปด้วยกัน ให้ลูกหลานได้ดูกันค่ะ เอฟ ซี ทางใต้ทางเหนือเนาะ ทุกเมืองค่ะ ไปเลยนะคะ เดินทางเข้าบุเล่ไปใส่พ่อ สามย่าน สามย่านหรือทางข้ามวะ เอ้ยจำหน้า ลูกหน้าลูกหลังแล้วลูกหลานเอ้ย โอ้ รถคันนี้คืองามสิเนาะเดี๋ยว
เสียงลงเสียงรถคันนั้นเสียงลงกับพัน
มาตรงทางทางถึงปั๊มนะคะทุกคน ถึงปั๊มเลยนะคะ ยาวเข้าไปเลยจ้า โอ้ นี่ โอ้ตกน้ำคน โอ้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  ถึงโรงพยาบาลแกลงนะคะทุกคน เอามาสิเป็นโรงพยาบาลแกลง ทางเข้าไปดีเนาะ ทางไปค่ะ ไปเลยทุกคน ยิงยาวเข้าไปนะคะทุกคน ข้างหน้าก็จะเป็นโพธิ์ทองโอ้โห รถ นะคะ เอฟ ซี เป็นซุปเปอร์ เลอร์เข้าไป เป็นสี่แยง ที่ เป็นปั๊มนะคะทุกคน รำรำ อืมร้านกาแฟ โอ้ อันนี้สี่แยกนะคะสี่สี่แยกโพธิ์ทอง โอ้รถขนไม้ยางเต็มเลย ไม้ยางเต็มรถสิบล้อ ไป โอ้ ไม่เบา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  เข้าแล้วนะคะอันนี้โอ้โหเข้าถึงสามย่านเลยจ้าอีกที
เนี่ย มาละ
ตลาดสามย่านนะคะอันนี้ โอ้ โอ้ย อันนี้ทางเข้า ตลาดสามย่านนะคะทุกคนซอยโรงรับจำนำ
ก็แว่นนี่เนาะแม่เนาะ
เนี่ย มา ซอยสองแถว
ตูดได้แล้วนี่ไฟแดงครับไฟแดง มีบ่
ถึงเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ทุกคน เดินทางต่อค่ะ อันนี้ตึกอันซอยข้าง ธนาคาร กรุงไทยนะคะทุกคน ลุออกไปนะคะ เอฟ ซี ผ่านนะคะให้หลานได้ดูกันเนาะ
สัตว์ใดปีสัตว์
ซอยเพสัตเหรอ
ใดปีสัตว์
อืม กำลังรอไฟแดงค่ะทุกคน เต็มเลย อืม อ่า ธนาคาร ไทยนะคะทุกคน ตลาดสามย่านค่ะ
เนาะ
หลาน เดทการเดินทาง
การเลย
โอ้ทุกคน อันอันทางเส้นนี้ มันจะมีสามแยกเนาะ ที่แยกเลี้ยวเข้าไปทางพูดที่ตลาดตลาดคลองถมนะคะ เอฟ ซี เป็นตลาดใหญ่ค่ะ ไปจะมาเที่ยวมันจะเป็นวันพุธกับวันอังคารเนาะพ่อเนาะ นี่แหละตลาดอันคลองถม ลูกหลานได้มาเที่ยว เลททายให้ลูกให้หลานได้ดู บรรยากาศสวยๆได้ออกมา นอกที่หนึ่ง เลี้ยวไปทางคุณนะคะ แยก แยกไปคลองถม คาราโอเกะคาราอันกินอันคาบุฟเฟ่ กำลังรถติดรอไฟแดง อืมตรงของ ว่า ไปอึ๊บ <laughs> บ่ได้ ยาวไป <laughs> พูดแหละ ทางที่เข้าไป คลองถมนะคะ สวยๆบรรยากาศดีๆจากพี่จากน้องเป็นจ้า อันนี้สิบอดอันเนี่ยเคอรี่นะคะทุกคนเคอรี่ ทางเข้าโลตัสนะคะทุกคน โลตัสเมืองแกลง ตึกไฟ
แต่ที่ที่
รับอันนั้นเลยทุกคน แล้วก็สิแวะข้างทางเนาะ โอ้ โห ใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอ้
พูด
ความไม่สดดีมันเราแล่นตัดหนาเนาะ
ข้างหน้านั่นก็จะเป็นนั่นแหละทุกคน สี่แยก โพธิ์ทองเนาะ แล้วเราก็จะแวะกินเตียวพาลูกหลานกินตกกินเตียวกัน ร้านนี้อร่อยทุกคนสี่แยกไฟแดงอืม แซ่บ ไปเจอกันใหม่เด้อลูกหลาน เอฟ ซี ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน ขอให้อยู่ดีมีสุขตลอดปีตลอดไปทางเส้นนี้มันจะเข้าไปทางวัดสำข้อนะคะทุกคน วัดเขา เออ วัดสำข้อ วัดสำข้อระยองค่ะทุกคน ปูนไป ทางเส้นนี้เข้าไปพุ่นแหละ ถึงเทิงพุ่นแหละ ออกทางแก้งหางแมวได้